ใครเป็นคนทำสัญญาเจ้า ทางนี้ สบายเราอยู่ จอยนั่นนะ หนังไม่รู้เลย ยาบ้า ยาบ้านี่ยาบ้าซึ่งอันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นเฮโรอีนนะ นี่เป็นเฮโรอีนนะครับ เรารับยาบ้ากับเฮโรอีนมาเนี่ยทั้งหมดแต่ได้รู้จำนวนไหม ไม่รู้แต่ตาวตี ตัวดิกคนตีไหนของน้องตัวดิก คนตีหน้าเต้นเหมือนกันตัวเด็กนี้เป็นคนติดต่อให้เรารู้จักกับกิ่ง ซึ่งกิ่งก็เลยแนะนำให้เราเอายานี้มาเก็บ ไปเก็บยาจากที่เขามาว่างแล้วมาเก็บแล้วก็ช่วงให้ลูกกายที่นะ หลังจากเก็บมาเนี่ยประมาณเดือนนึงเราเก็บมากี่ครั้งสองสามครั้งนะซึ่ง นี่ซึ่งค่ายออกไปเยอะเลยไหมค่ายออกมาเยอะแต่ได้ที่ ลูกค้าที่เราเอาไปวางค่ายนี่วางค่ายเดือนไหนต้นมา เอาไปเดี๋ยวว่างโยนตาม หนักไม้ไปเนี่ยใครเป็นคนนัดให้ในการเอายาไปว่างหรือเรานัดเองหรือก็นัด เองเนี่ย ทุกท่านครับในคดีนี้นะครับชุดปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรจังหวัดสงขลานะครับได้รับข่าวจากสายลับนะครับไม่พบว่าจะเป็นการลำเลียงออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านครับก็จะเข้ามาจากทางตอนเหนือครับแต่ว่ามันมีตัวเย็นอยู่ที่ อยู่ในพื้นที่ครับที่เราเฝ้าจับตาอยู่ก็ในเวลาไม่นานนี้นะครับก็คิดว่าจะได้ดำเนินการส่วนทรัพย์สินก็ที่ยึดก็มีรถยนต์กระบะซึ่งใช้ในการกระทำความผิดนะครับแล้วก็ผู้ร่วมกระบวนการนะครับผู้ร่วมกระบวนการที่เป็นคนสั่งการก็ ดำเนินการในการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะออกหมายจับมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับขอบคุณครับ
ไม่มีใครถามพี่
ซึ่งตอนเมื่อ2 วันก่อนนะครับที่ออกครับก็จะใกล้เคียงกันด้วย ที่ตัดเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วก็2.2 ล้าน เม็ดที่จะลงไปพื้นที่รับ เหมือนกันแต่ว่า ตอนนี้กำลังสืบสวนเพิ่มเติม
สามารถจับกุมยาบ้าได้ทั้งหมด 17 ล้าน 7 แสนเม็ด เฮโรอีนได้ 117 กิโล ยาไอซ์ได้ 2.6 ตัน 2.6 ตันก็ 2,600 กิโลนะครับกัญชาได้ 2.3 ตันก็ 2,300 กิโล รวมมูลค่ายาเสพติดทั้งหมดที่ตำรวจภูธรภาค 9 จับตั้งแต่ต้นปีนะครับมาถึงตอนนี้ก็คือ 1,652 ล้านบาท สามารถยึดทรัพย์ได้ 312 รายรวมเป็น มูลค่า 135 ล้านบาท ก็ในเส้นทางภาคใต้นะครับก็ยังถือว่า เป็นพื้นที่แพร่ระบาดเป็นเส้นทางลำเลียงแล้วก็พื้นที่พักยาด้วยนะครับก็เราก็จะพยายามดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดตามมาตรการของรัฐบาล ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติของปปส.ต่อไปครับ